พีรดนย์ ฉ่ำรัศมี
อ่านิวชัมนิวชัม
เหมือนกับ เหมือนกับจะไม่ได้เป็นตัวถูกเลือก
เพราะรู้สึก
ตั้งแต่อุ่นเครื่องนะที่เจอไต้หวัน
อ่าอุ่นเครื่องรอบหรือแม้แต่รอบแรกๆก็เป็นสำรองอยู่นะ
ใช่อุ่นเครื่องเจอไต้หวันเพื่ออยู่ในชุดที่ที่ ทำผลงานได้ไม่ดีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับเลือกไม่ได้รับเลือกให้เป็นตัวที่จะไปเป็น
ชุดสองอ่ะอ่า อืม
key man สำคัญแต่พอหลังจากเขาเปลี่ยนไปเกมที่เจอมาเลเซียมั้งหรืออะไรสักอย่าง
อ่าอ่า
โอ้โหหลังจากนั้นกลางสามตัวนี้มันลงล็อกมากเลยลงล็อกยังไงครับโจ
อืม โอ้
<laughs> ก็
เออ
ให้โจโจส่งมาในไลน์ให้ไงให้โจโชว์บ้างดิ
คุยกันไปคุยคุยกันไป คุยกันไปคุยกันไปเลย
<laughs> ผมมองว่าเขาสอบผ่านนะครับศุภนันท์ นะแบ็คขวาเพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆอ่าหนึ่งสองสามเนี่ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นต้นนฤบดินทร์หรือฟิลิปโรเลอร์หรือทิสซองโดอะไรก็แล้วแต่แบ็คขวาหลายๆคนไม่ได้มาเลยอะนะครับเขาเป็นเหมือนมวยแทนมากกว่า
อ๋อเจ้าเซฟเจ้าเซฟสุพนันบุรีรัตน์ อ่า อ่า ใช่ อืม
ในการที่จะมาแต่เห็นได้ว่าโอเคบางคนอะที่ผ่านมาอาจจะมีดีเรื่องของเกมลุกนะครับบางคนอาจจะเกมรับไม่ดีนะครับบางคนอาจจะเกมรับดีเกมลุกไม่ดีแต่ผมว่าเขาเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่
อืม อ่า
balance
อ่าคือคือถัวได้ดี
ระหว่างเกมลุกกับเกมรับได้ดี ใช่ถ้าถ้าถ้าถามผมอะเขากดดันนะนะครับเพราะว่าเขาลงไปเล่นโดยที่เขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในระดับชาติมาเลย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาได้ลงตลอดทุกเกมแล้วผมว่าในเกมรับเขาก็ทำได้ดีในเกมลุกก็ไม่ขี้เหร่ผมว่าเขาเขาไม่ได้รับจ๋าหรือลุกจ๋าแต่ว่าผมว่าเขา
อืม อืม
balance เกมลุกกับเกมรับได้ดี
ถ้าแก้เรื่อง cross ball จะดีกว่านี้สำหรับศุภนันท์
ครับครับผม
อ่าพี่ธงว่าไงอ่าเนี่ยคุยเรื่องศุภนันท์นี่แล้วกันไหนๆพูดแล้ว
ก็ก็ก็ส่วนหนึ่งอะเรื่องเรื่องถ้าโอ้ถ้าวิ่งนี่ขนาดนี้แล้ว
อืม
cross บอลแม่นอีกนี่ก็ก็สุดยอดแล้ว
<laughs> เออจริง
ก็เทรนในอันเดอร์อาร์โนคนนี้เอง
กว่า กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ขาเขือมันเปรี้ยวหมดแล้วนะ
ใช่ ใช่ ก็ถือว่าจริงๆศุภนันท์สอบผ่านมากนะใช้ได้
อ่าเอานักเตะที่แจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้ในสายตาพี่ธงกี่คนก็ได้ที่พี่ธงมองว่าเออเฮ้ยทัวร์นี้เองเล่นดีเองกลับมาแจ้งเกิดหรือเองแจ้งเกิดได้
ไม่นับอุ้มนะ
อืม
แวบแรกเลยนะ
อ่า
เออ
นะอันนี้อันนี้ผมกับพี่ธงคิดเหมือนกันผมว่ามันมัน balance
อืม
ของพี่ธงพูดถึงนิวชัมผมก็เห็นด้วยนะนะผมว่าเขาแต่ตอนแรกอาจจะไม่ได้มาโน่อาจจะไม่ได้เลือกเขาเป็นตัวหลักแต่พอมาเปลี่ยนเกมเกมหนึ่งที่เจอมาเลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามัน
อืม อ่า
balance เลยสามตัว
จ้ะ
นะครับมีตัวที่เขาเรียกว่าเป็นกอง กลางรับนะครับเป็น defense นะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็น
อืม อืม
create
อืม
นะครับมีตัวหนึ่งที่เป็น balance อะไรเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุ้มเป็นพีรดลหรือแม้กระทั่งเป็นตัง
อืม
ผมว่ามันมันเป็นเขาเรียกจุดเปลี่ยนสำคัญ
กลมกล่อม
กลมกล่อมมาก
อ่า
กลมกล่อมและ
นะครับ
ลงตัวสามคนนี้
โอ้โหแบบเหมือน เหมือนก็ลืมคนอื่นไปเลยอ่ะเออ
<laughs> เออเออ
แต่ดีมีตัวเลือกเยอะขึ้นไหนจะมีเจอีกมีพิธีวัฒน์อีกโอ้โหทีนี้สนุก
อ่าใช่ใช่ อืม อ่าหมายถึงว่าหลังจากนี้ทัวร์นาเมนต์หลักๆหรือแม้แต่การก้าวไปสู่ระดับเอเชีย
จะได้ครับ ครับ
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 มีตัวเลือกเยอะไว้ย่อมดีกว่า
ครับ
เออให้โค้ชปวดหัวในเรื่องการมีตัวเลือกเหลือดีกว่าขาด
ดีกว่า
ครับ
ครับ
นะมีอีกไหมพี่สองคนมีอีกไหม
ปรเมศส่วนตัวคิดว่าก็ ถ้าเขาไม่ยิงลูกนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากใช่ก็คือถ้าจะบอกว่าโดดเด่นจริงๆนะ
ก็ถือว่าธรรมดา อ่า อืมอืม
ก็นึกนึก ก็ที่เหลือก็มาตรฐานดีทุกคน
อืมอืม
อีกคนหนึ่งที่ดีขึ้นมาเออลืม
อ้าวยังไง
ไม่ใช่ดาวรุ่ง
อ่า
ต่อจากพีรดลคืออดิศักดิ์ไกรสอน
อ่า เอ เค ไนน์
เหมือนก็หมดไปแล้วเออลืมไม่ได้เลยคนนี้เหมือนก็หมดไปแล้วแต่พอตั้งแต่เขาได้ไปเซ็นสัญญากับ
อ่า อืมอืม มาเลเซียไอ้ตรังกานูอะไรฮะ
มาเลเซีย ใครมีความคิดเห็นเหมือนกันบ้างว่าเขาพัฒนาขึ้นแบบนี้เลย
อืมอืม
ความกระตือรือร้นการวิ่งการขยันความ aggressive ดุดันทุกอย่างอดิศักดิ์ไกรษรเหมือนกลับมาเป็นคนเก่าเลย
อ่า เออ
สำหรับพี่นะอืม
อ่าอ่าอ่าพี่โจมีใครในใจไหมพี่ที่เห็น
ครับ ก็ถ้าเอาอ่าสองคนสองสองสามคนเนี่ยผมเห็นด้วยเหมือนกับพี่ธงคนหนึ่งก็คือเป็นพีรดนย์
อ่า
นะครับเขามาถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยนะครับแล้วก็มันเหมือนกลางมิดฟิลด์สามคนอ่ะอ่ามันไม่ใช่มิดฟิลด์อย่างเดียวผมว่ามันทำให้กองหลังกับกองหน้าเหมือนตัวเชื่อมเขาทำงานได้ดีด้วย
อ่าอ่า อ๋ออ่าทำให้เพื่อนเล่นง่ายด้วยอืมอืมอืม
นะครับมันมันเป็นความสมดุลใช่ไม่ว่าจะเป็นเกมรับก็สมดุลไม่ว่าจะเป็นเกมรุกสามคนเนี้ยมันทำให้สมดุลนะครับมันเป็นเหมือนเฟืองอะนะครับที่มาเชื่อมกัน
อ่า อ่าโอเค อ่ะก็หมุนหมุนไปครบเลยทั้งรับทั้งรุกเลย
ใช่ใช่ครับ อีกคนนึงอะนะครับอีกคนนึงโอเคคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เยอะหรืออาจจะจะจะว่าเยอะแต่ผมมองว่านะครับผมมองว่าเขาสอบผ่านนะครับศุภนันท์ นะแบ็คขวาเพราะว่า
อ๋อเจ้าเซฟเจ้าเซฟสุพรรณบุรีรัตน์
เพราะเพราะว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆอ่าหนึ่งสองสามเนี่ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นต้นนฤบดินทร์หรือฟิลิปโรเลอร์หรือทิสตองโดอะไรก็แล้วแต่แบ็คขวาหลายๆคนไม่ได้มาเลยอะนะครับเขาเป็นเหมือนมวยแทนมากกว่า
อ่า อ่า ใช่ อืม
ในการที่จะมาแต่เห็นได้ว่าโอเคบางคนอะที่ผ่านมาอาจจะมีดีเรื่องของเกมรุกนะครับบางคนอาจจะเกมรับไม่ดีนะครับบางคนอาจจะเกมรับดีเกมรุกไม่ดีแต่ผมว่าเขาเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่
อืม อ่า
balance
อ่าคือคือถัวได้ดี
ระหว่างเกมรุกกับเกมรับได้ดี ใช่ถ้าถ้าถ้าถามผมอะเขากดดันนะนะครับเพราะว่าเขาลงไปเล่นโดยที่เขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในระดับชาติมาเลย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาได้ลงตลอดทุกเกมแล้วผมว่าในเกมรับเขาก็ทำได้ดีในเกมรุกก็ไม่ขี้เหร่ผมว่าเขาเขาไม่ได้รับจ๋าหรือรุกจ๋าแต่ว่าผมว่าเขา
อืม อืม
balance เกมรุกกับเกมรับได้ดี
อ่า
เป็นเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระดีกว่าเป็นคนหนึ่งที่ผมคิดว่าสอบผ่านสำหรับนักเตะที่แทบจะไม่เคยได้เล่นทีมชาติมาก่อนเลย
อ่า อืมอืม
นะครับ
โอ้ขยันด้วย
อืม
อ่าครับ
เออขยันแล้ววิ่งไม่มีหมดด้วยฟิตด้วย
ไม่หมดด้วยเออเออเอ็นด้วย
ครับ
เออเนี่ยเนี่ยทางทางบ้านก็คอมเมนต์มาเยอะนะศุภนันท์บุรีรัตน์นะใน
ดีดี
ครับ
ใน YouTube นะหลายต่อหลายคนนะ
ครับ
เออก็ถือว่าโอเคน่าจะเข้าหูเข้าตาแฟนบอลชาวไทยได้อยู่พอสมควรนะ
ครับ
ครับ
สำหรับศุภนันท์นะนี่บอกเห็นด้วยโค้ชโจนะชอบศุภนันท์อ่ากับต้นผมเฉยๆเลยนะได้ลูกสู้ลูกแข็งแรงซึ่งส่วนนั้นศุภนันท์ก็มี
ครับ
เออก็ต้องเดี๋ยวต้องรอดูระยะยาวแหละ
อืม
ครับ
ว่าพอมีประสบการณ์ในช่วงแรกแบบนี้แล้ว
อ่า
ต่อยอดได้ไหม
อ่าความคาดหวังก็ต้องเพิ่มขึ้นแล้วอ่าจากจากที่เขามองเขานะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมจากที่แบบมาแบบอาจจะโนเนมนิดนึงในระดับชาตินะ
อ่าครับ
อ่ะทีนี้ทางบ้านมีใครที่แบบคิดว่าแจ้งเกิดไหมในทัวร์นี้ลองคอมเมนต์มาบอกนะส่วนตัวเจ๊ดำแอบชอบศศลักษณ์
อืม
รู้สึกว่าเขาดูเล่นดูเป็นธรรมชาติขึ้นพี่ธงพี่โจก่อนหน้านี้เหมือนเขาเขาเหมือนหุ่นยนต์ไปนิดนึง
ครับ ครับ
อืม
อ่า
ก่อนหน้านี้นะเท่าที่ดูน้องมันเล่นมันจะดูเก่งแล้วมันจะผิดพลาดง่ายไปหมดอ่ะยิ่งคุณเน้นมากอ่ะคุณยิ่งเละแต่ว่าทัวร์นี้ดูดูเล่นผ่อนคลายขึ้นสำหรับศศลักษณ์นะนี่คุณมิสเตอร์ชาคริสก็บอกว่าชอบกำพล
ครับ เกรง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  อ่า
นะแล้วก็บอกว่า ชอบศศลักษณ์ครับ คุณ ตาเทิร์นบอกว่าชอบโค้ชโจรักโค้ชธงครับ พรรษาเล่นดีมากวันนี้ตัดได้หลายจังหวะสำคัญเลย ถ้าแก้เรื่องครอสบอลจะดีกว่านี้สำหรับศุภนันท์
ครับครับผม
อ่าพี่ธงว่าไงอ่าเนี่ยคุยเรื่องศุภนันท์นี่แล้วกันไหนๆพูดแล้ว
ก็ก็ก็ส่วนหนึ่งอะเรื่องเรื่องถ้าโอ้ถ้าวิ่งนี่ขนาดนี้แล้วคอสบอลแม่นอีกนี่ก็ก็สุดยอดแล้ว
อืม
ก็เทรนในอันเดอร์อาโนคนนี้เอง
เออจริง กว่า กว่าจะไปถึงตอนนั้นได้ขาเขือมันเปรี้ยวหมดแล้วนะ
ใช่อ่า ก็ถือว่าจริงๆศุภนันท์สอบผ่านมากนะใช้ได้
อ่าอ่าอ่า
ก็เรื่องการ crossing ก็มันก็ก็ต้องปรับกันได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้หมายว่าคนอื่นไม่ดีนะคนอื่นเนี่ยเขามีมาตรฐานเขาอยู่แล้ว
อ่า
กฤษดาแกแมนนี่สุดยอดไม่ต้องชมแล้วพรรษาพวกนี้ไม่ต้องชมแล้ว
เออ เก่าละ
เมื่อกี้ยังไม่มีอุ้มเลยเห็นไหม
อืม
อุ้มไม่ต้องชมแล้ว
ไม่แต่นี้เราพูดในมุมว่าแจ้งเกิดไง
สารัตไม่ต้องชมแล้ว ใช่
ตัวใหม่
ใช่ไหม
แจ้งเกิด
ตัวใหม่
เป็นอ่าตัวใหม่ๆตัวนี้แบบ
พวกนั้นเราพวกนั้นเราไม่ไปแตะแล้ว
อ่าพวกนั้นพวกนั้น
อืม
เขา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 ผ่านแล้วล่ะครับ
อยู่ตัวละ อ่าพวกนั้นเขาอยู่ตัวละอันนี้คุณคุณชาวบอกชอบอาจารย์เตอร์ครับอ่าก็วีระเทพเนาะอันนี้คุณจัดไปบอกว่าไทยชุด
ครับ
บี ครับแต่ว่าแชมป์
อืม
อ่าเรายังมีนิโคลัสมิเคลสันด้วยแบ็คขวา
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเจอกัน
โอเดนเซ่นะ
เจอกัน
อ่าเดี๋ยวเจอกันก็จีบน้องมาเลยไหม
อ๋อ
โอ้
มาเล่นในไทยกลับมาเล่นในไทย
ไม่ไหว เดี๋ยวก็จะได้สเกลดูให้แล้วว่าเนี่ยคืออนาคตของทีมชาติไทยแบ็คขวาโอ้แย่งกันเยอะนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
โอ้โหบานเลยทีนี้
ใช่ไหม
โอ้สนุกแบ็คขวา
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่านมือโค้ชธงหน่อย
ไอ้ผ่านยังไงอ่ะ
ก็หมายถึงว่าดูให้หน่อยไงแล้วก็แนะนำหน่อยเออผ่านตาผ่านมือหน่อย
เอาดูได้ผ่านตาผ่านตาผ่านตา อืมอืม
อันนี้บอกว่านิวฉ่ำสุดจริงครับอืม คุณ บี เอส เค บอกชอบเจริญศักดิ์ จริงไหมเนี่ยพี่ <laughs> ชอบเจริญศักดิ์เล่นแบ็คขวาเหรอ <laughs> อ่าชอบบริษัทครับทัวร์นี้เก็บบอลดีมาก
อืม